แด่เจ้าความรักที่ร่วงโรย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PODCAST หนังสือมีชีวิต PODCAST ที่จะนำพาทุกท่านไปรู้จักกับหนังสือดีๆ ที่มีความน่าสนใจกับดิฉัน นางสาว Suphanat แสงสัง
และกระผม นายพงศกร โยโคเซกิ พวกเราเป็นนิสิตจากคณะบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ ชั้นปีที่1
สำหรับหนังสือที่พวกเราได้หยิบยกมาในวันนี้ มีชื่อว่า Always By your side ฉันจะเป็นดอกไม้ของเธอเสมอ หนังสือแนววรรณกรรมเรื่องสั้นที่สื่ออารมณ์ได้เป็นอย่างดี ประพันธ์โดย คุณอิสยะ และคุณReenP จัดพิมพ์โดย สำนักพิมพ์สปริงบุ๊ค
โดยหนังสือเล่มนี้เป็นการเล่าถึงความสัมพันธ์ของคนเราที่มักมีจุดจบก็เปรียบเหมือนดอกไม้ที่ต้องมีวันร่วงโรยและเหี่ยวเฉา และนี่คือคำนำจากสำนักพิมพ์ ดอกไม้แต่ละชนิดมีวิธีการดูแลที่แตกต่างกัน ความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นแบบนั้น หวังว่าเธอจะค้นพบดอกไม้ที่ใช่ และเข้าใจวิธีการดูแลรักษามัน แล้วหวังว่าเธอจะเป็นดอกไม้ที่ใครบางคนกำลังตามหาอยู่เช่นกัน
ที่มาของหนังสือเล่มนี้ จากข้อความบางส่วนที่ว่า ผลผลิตจากต้นไม้แห่งความรักที่ล้มเหลว เกิดเป็นเมล็ดพันธุ์ของความคิดถึง จากดวงจันทร์ที่ไกลกว่า 238,900 ไมล์ สิ่งเดียวที่เราสามารถนำกลับมาได้คือเมล็ดพันธุ์ของความคิดถึง จากต้นไม้แห่งความรักที่ล้มเหลว เมื่อบนดวงจันทร์ไม่เคยมีกระต่ายตัวน้อยคอยดูแลเป็นเพื่อนอยู่เคียงข้าง มันจึงถูกปลูกทิ้งไว้บนดวงจันทร์อย่างโดดเดี่ยว และยังคงเฝ้ารอใครบางคนกลับมาช่วยดูแล ก่อนจะตายจากกันไปอย่างช้าๆ แต่อย่างน้อย ครั้งหนึ่ง ต้นไม้แห่งความรักที่เราเคยปลูกร่วมกันบนดวงจันทร์ ก็มอบผลผลิตที่เรียกว่าความคิดถึง เอาไว้มากพอที่เราจะสามารถนำเอาเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น มาปลูกใหม่อีกครั้งผ่านหนังสือเล่มนี้ ด้วยความรักและคิดถึง Forget me not อย่าลืมฉัน ความรักของเธอยังคงฝังรากลึกอยู่ในหัวใจ และมันจะเป็นความรักที่เติบโตอยู่ในใจนั้นตลอดไป การจากลามักมาพร้อมกับคำว่า ความทรงจำ ที่ถึงแม้บางครั้งเราจะพยายามและต้องการที่จะลืมมากเพียงใด แต่ของบางสิ่งและการกระทำบางอย่างก็มักจะทำให้เราหวนกลับไปคิดถึงเขาอยู่เสมอ เป็นเหมือนฝันในยามหลับและความคิดถึงในยามตื่น ดั่งคำกล่าวที่ว่า ยังคงเห็นเธออยู่รอบตัวฉันเสมอ แม้จะเป็นเพียงเงาที่ถูกฉายออกมาจากในส่วนลึกของความทรงจำก็ตาม สักวันหนึ่งเราทั้งสองจะเติบโตไปในเส้นทางที่เราเลือกเดิน แค่เมื่อถึงตอนนั้นแล้ว เราอาจจะไม่ได้มีกันและกันอีกต่อไป และสิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากจะขอ คือขอให้ความรักที่ฉันมีต่อเธอนั้นคงอยู่ตลอดไป ขอให้ไม่จืดจางหายและไม่ตายจากไป พร้อมกับความสดใสของฉันคนนี้ คำขอสุดท้ายจากดอกไม้ที่ร่วงโรย ได้โปรดอย่าลืมฉัน แม้เธอจะไม่กลับมา
ซันฟลาวเวอร์ เจ้าดอกทานตะวัน สื่อถึงความรักที่มั่นคงและความหวังดีของฉันที่มีต่อเธอเสมอ ดุจดั่งดอกทานตะวันที่ไม่เคยหันมองผู้ใดนอกจากพระอาทิตย์ แม้จะไม่ได้ครอบครอง ดังคำกล่าวในหนังสือที่ว่าแม้เธอจะเป็นดวงอาทิตย์ที่ร้อนแรงและพร้อมจะแผดเผา แต่ด้วยระยะห่างของเราที่อยู่ห่างกันอย่างพอดี แสงสว่างที่สาดส่องฉันจากตรงนี้จึงไม่ร้อนจนเกินไป เมื่อทุกองศาอยู่ในความพอดี ฉันจึงพร้อมเติบโตเฉกเช่นทานตะวันที่ได้รับความอบอุ่นจากดวงอาทิตย์ ถึงแม้พระอาทิตย์จะไม่ได้อยู่กับดอกทานตะวันตลอดไป ก็อย่าปล่อยให้ตัวเองเหี่ยวเฉาเพียงเพราะถูกเจ้าผีเสื้อขโมยเกสร จงเบ่งบานเช่นดอกไม้ อย่าปล่อยให้ใครขโมยความสดใสไปจนหมด เพียงเพราะว่าเธอรักเขาจนหมดหัวใจ เพราะหนังสือชีวิตของทุกคนอาจไม่ได้จบด้วยการที่ทุกคนมีความสุข แต่เป็นการจบที่ทำให้ใครบางคนต้องยอมรับความจริง ความจริงที่ว่าเมื่อเจ้าดอกทานตะวันไม่มีพระอาทิตย์เป็นของตนเองแล้ว ก็ต้องเดินหน้าต่อด้วยตนเอง กอดคอเดินไปกับเงาของตนเอง ถึงแม้มันจะยากเพียงใดก็ตาม เก็บความตั้งใจที่จะทำดีเพื่อเขาเหล่านั้นใส่ในหัวใจ แล้วทำมันเพื่อตัวเองบ้าง ถ้าถึงวันที่เขาหมดรักเธอแล้ว แล้วเธอก็ไม่ได้อยากที่จะรักตนเองด้วย ขอเพียงเธออย่าเพิ่งหมดหวังในครอบครัวหรือเตียงนอนของเธอก็พอ ดังคำกล่าวที่ว่า ไม่มีใครโอบกอดเธอได้อบอุ่นเท่าผ้าห่ม หรือยอมให้เธอทิ้งตัวลงในวันที่อ่อนล้าได้เหมือนเตียงนอนหรอกนะ ถ้าวันไหนเขาทำให้เธอต้องเสียใจ โปรดจงกลับบ้านของเรา บ้านที่พร้อมให้ความอบอุ่นกับเธอเสมอ และยังเฝ้ารอฤดูกาลที่ตัวเธอจะได้กลับมาผลิบานอีกครั้ง จงเป็นเธอที่ดีกว่าเดิม
ไฮเดรนเยีย การจากลาไม่มีใครผิด เธอไม่ผิดที่เลือกเดินออกมา และฉันไม่ผิดที่ต้องเดินออกไป เพราะถ้าที่ตรงนั้นเป็นที่ที่ทำให้เราต้องเจ็บ และมันก็ไม่ผิดเลย ถ้าในวันนี้ เธอได้พบกับคนที่ดี และเข้าใจเธอมากกว่าฉัน แล้วเธอนั้นตัดสินใจเลือกเดินออกไป สิ่งที่ผิดเพี้ยนไม่ใช่โลกที่มีหลังคาสีฟ้า แต่เป็นโครงสร้างในความสัมพันธ์ของเราเอง เมื่อความรักสิ้นสุดลง สิ่งที่ผูกฉันเอาไว้ตรงนี้คือความผูกพัน ซึ่งตัวฉันตอนนี้ก็เป็นเหมือนเทียนที่นอกจากน้ำตาแล้วก็ไม่เหลืออะไรอีกเลย รู้ดีว่าน้ำตาก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่แล้วมันก็ไม่มีใครช่วยฉันได้เลยเหมือนกัน เพราะเรื่องราวที่ผ่านมาไม่ใช่ความฝัน ฉันจึงต้องตื่นมาพร้อมกับใจที่แตกสลาย และทั้งที่อดีตฉันเคยสดใส แต่ในวันนี้ฉันนั้นเศร้าหมอง เพราะเธอเชื่อว่าการเปลี่ยนง่ายกว่าการปรับ ฉันจึงต้องเจ็บปวดขนาดนี้ เหมือนคำกล่าวในหนังสือที่ว่า ความเจ็บปวดที่เธอเคยได้รับ ย้อนกลับมาหาฉันหมดแล้ว บอกคนอื่นอยู่เสมอว่า ถ้าผิดหวังก็ต้องรู้จักให้เวลาตัวเอง แต่พอเป็นตอนที่ตัวเองนั้นต้องมายืนอยู่จุดเดียวกันกับเขา เราเลยรู้ว่าเวลานั้นมันช่างยาวไกล จนเหมือนไม่มีวันเป็นไปได้ แม้แต่คนที่ฉันมั่นใจว่าเขาจะไม่มีวันเปลี่ยน ก็ไม่อาจฝืนช่วงเวลาที่ทำให้หัวใจเปลี่ยนผัน แล้วสักวันรองเท้าคู่โปรดจะกลายเป็นรองเท้าคู่เก่า ถึงตอนนี้เธอจะเย็นชา แต่ที่ผ่านมาก็ขอบคุณ และนี่คือความหมายของดอกไฮเดรนเยีย คำว่าขอบคุณ
เดซี่ ความรักก็เหมือนดอกเดซี่ บริสุทธิ์ สดใส และอ่อนโยนเปี่ยมไปด้วยพลัง แต่ถ้าวันไหนที่เราละเลยไม่รดน้ำและดูแล เราก็ต้องยอมรับว่าเราจะไม่มีมันอยู่อีกต่อไปแล้ว เช่นเดียวกับความรัก ถ้าเราเลือกที่จะทิ้งความรู้สึกของคนรัก เมื่อถึงเวลาที่หัวใจเขาเปลี่ยนไป เราก็ต้องยอมรับ ว่ามันไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไปแล้ว ถึงแม้เราจะรับรู้ทุกข้อผิดพลาด ยอมรับทุกข้อกล่าวหา แต่เขาก็ไม่อนุญาตให้เรากลับไปแก้ไข เพราะเวลาผ่านพ้นไปย่อมไม่หวนกลับคืน และเมื่อถึงจุดนั้น เราก็คงเสียเขาไปอย่างสมบูรณ์ ฉะนั้นหากเธอรับรู้ว่ามีใครสักคนอยู่ข้างกาย ฉันก็อยากให้เธอรักษาเขาเอาไว้ให้ดี
เมื่อหนังสือเล่มนี้จบลง พวกเราผู้นำเสนอ PODCAST ก็คงรับประกันไม่ได้ว่าความเศร้าของคุณจะหายไป แต่ถ้าเธอเหนื่อยที่จะหนีและต่อสู้กับความเศร้า ก็ลองเป็นส่วนหนึ่งของมันดู ตอนจบของความสัมพันธ์คงมาพร้อมกับความทรงจำและความผูกพันอันแสนเจ็บปวด แต่อยากให้เธอรู้ไว้ว่าระหว่างทางมีดอกไม้หลากหลายชนิดให้เธอมอง และมันจะสวยงามทุกครั้ง และแน่นอนถ้าหากเธอเอาความรู้สึกลงไปใช้เมื่อไหร่ สิ่งที่ต้องยอมรับและทนให้ได้คือความเจ็บปวด แด่เธอผู้ผิดหวังในความรักและดอกไม้ที่ร่วงโรย